1 เดือนที่ผ่านมาเกิดปัญหาอะไรบ้างครับตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่
หนูว่าไม่ปัญหาอะไรหนูรู้สึกว่าหนูได้เจองาน art ที่เขาทิ้งไว้ให้
เฮ้ยก็ดีนะ
art piece มันมีความเป็นกราฟิกพี่ดูดิเขาไม่เอาภาพวาดที่หนูตั้งไว้ออกและเขายังพ่นสีเพิ่มศิลปะให้หนูอะ
โอ้ยนี่ไงเขาพ่นทับเลยฟอย
เป็นแบบคิดเดาไงที่มันเป็น splash
มันเป็นเหมือนแบบว่า street art
เป็นละออง
ถ้าสมมติว่าเราเอาภาพออกแล้วพ่นอะมันก็อาจจะไม่ได้ทิ้งเสน่ห์ไว้เขาเลยคิดว่าก็พ่นตามที่
อันนี้คือ
เป็นยัน
เขาเป็นยัน
คือก็เป็นยัน
เก่าหรือว่า
ใช่วันเก่าปล่อยไหล
แล้วเราจะเอาออกไหมหรือเราจะปล่อยไว้อย่างนี้
จะต้องอธิษฐานอะไรบ้างก่อนเราออกไม่รู้อะ
ช่างก็ไม่กล้าก็เลยพ่นทับ
เอาออกเพราะเดี๋ยวกูจะเป็นอะไรปะวะงั้นพ่นไปแล้วกันท่านจะได้
ก่อนเนี้ยตรงต้นไม้ต้นเนี้ยมันเป็นต้นไม้ที่แบบเจ้าที่แบบดีมากตอนที่มาไหว้กันอ่ะเขาได้หวยกันก็ตั้งต้นไม้ทำอะไรแบบดูแลเขาโน่นนี่นั่นใช่ป่ะแต่หนูบอกว่าพี่ฝากไว้ก่อนนะตกแต่งกิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยหนูเอามาย้ายออกไปหนูก็ไปต่างจังหวัดกลับมาอีกทีเขาตัดแบบคนย้ายไปแล้วอะและไอ้คนที่ตัดอะพี่ป่วยไปเป็นแบบเดือนเดือนแล้วก็แบบเหมือนแขนแบบจะไม่ได้อุบิเหตุอะแต่เป็นอะไรไม่รู้หนูไม่ได้ตั้งใจจำเขาไปใช้งานอื่นแล้วจู่ๆก็เหมือนมีคนที่เป็น feel เหมือนแบบมี sense อะมานี่สิไปตัดต้นไม้อะไรบ้านใคร
จริงปะเนี่ย
เขาไม่มีที่อยู่ทำแบบนี้ได้ยังไง
ฟอยขนลุก
เขาเลยเชื่อว่ามันคือเรื่องของบ้านหนู
อันนี้ไม่อำใช่ไหมนี่
ไม่อำสาบานคือหน้าทรงเหมือนอำแต่ในเรื่องจริงไปตัดต้นไม้บ้านใครอะ
ไม่
นี่ฟังจริงๆ
นี่เขาฟังอยู่ไอ้นี่มัน
เพราะว่าบางทีมันเราไม่รู้ไงว่าเป็นที่ทางของเขาก็เลย splash ทับไปเลย
ไปกูก็ไม่ออก
สายบอมทับไปเลย